แน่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 บอสบอสบอสครับ เขียนตรงไหนลูก ผิดที่แล้วลูก บอสเขียนผิดที่แล้วลูก พ่อให้เขียนตรงไหน อย่ามั่ว อย่ามั่ว
ไม่ได้ เช็ดเช็ด อย่า ตรงนี้ ตรงนี้
อย่าเขียนขาตัวเองครับ
ไม่ได้
แอะแอะแอะพ่อไม่ให้เล่นแล้วนะ เขียนตรงนี้ เขียนตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ นั่นแหละ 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 เขียน เขียนมา เขียนมา ตัวเลขอะไร ไม่เอา ไม่เอาลูก แม่ดู แม่ดู บอสทำ แม่ดู แม่ดู แน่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  เขียนดีๆ ลูก เอา เร็วเร็วเร็ว วาดรูป วาดรูป เอาสวยๆ เร็วเร็ว ทำสวยๆ ลูก เร็วเร็ว เร็ว ทำสวยๆ เร็ว เอาวาดรูปปูดิ เร็ว วาดรูปปูสิ เร็วเร็ว เอาลบก่อน ลบก่อน เออ ลบ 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 อะไร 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 ก็เขียนไปสิ โอ้โห อ้วน ลูกไปแล้ว น้ำ ไปแล้ว เปิดประตูแล้ว ไม่ได้ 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 ไม่ได้